อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว
สนับสนุนโดยไฮซีวิตามินซีชนิดอม รักษาอาการขาดวิตามินซี
ผมขอลาออก
เฮ้ยหวย มึงไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดันดิวะ
ไม่ต้องไปกดดัน กีตาร์เราก็เล่นไม่เก่ง แต่เวลามีอีกเยอะ จะไปคิดมากทำไม
กูรู้เว้ยว่ามันยาก แต่ว่ามึงอะ
ผมขอโทษ แต่คือผมไม่พร้อมจริงๆ
มึงจะกลัวอะไรวะ ที่ตอนเนี้ยมึงยังร้องได้เลย
ไหนบอกว่าลบแล้วไงครับ
ก็ลบแล้วนี่ไง อ่ะ มึงดู แต่กูเก็บไว้หลายที่เว้ย มึงจะเอาไง ถ้ามึงออก กูแฉ กลัวไหม กลัวเปล่า
ยินพอเหอะ
นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดีที่สุดเลย นึกว่าเป็นเพื่อนกันแล้วซะอีก ไอ้เลว ไอ้ชั่ว
นี่มึงด่ากูแล้วเหรอ มึงด่าได้แค่นี้เหรอ มึงด่ากูอีกดิ
ชิน
เออ ไอ้ชั่วชิน ไอ้เลว จะโพสที่ไหนก็เรื่องของแก ผมไม่สนแล้วเว้ย ผมไม่อยู่แล้วไอ้วงเชี่ยเนี่ย
เชี่ยชิน เมื่อกี้มึงพูดแบบนั้นทำไมวะ
กูแค่ล้อเล่นน่ะ กูก็อยากให้มันอยู่ในวงด้วยเฉยๆอะ
ไม่เป็นไร มันผ่านไปละ
วันนี้กูขอตัวนะ ไม่มีลมว่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนดิแล้วเอาไงต่อจะเล่นต่อเปล่า
ไว้เจอกันเว้ย
พี่ป๊อปร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้ะสาวน้อยเพลงอะไรดีจ๊ะ
คนที่ไม่เข้าตาค่ะ
พี่ป๊อปปองคูนักร้องสายร็อกไม่ใช่นักร้องสายป๊อปนะจ๊ะ สายร็อกเข้าใจไหม เฮ้ยปอย มาจนได้ น้อง เอาแค่นี้ดีกว่าตัวเองเดี๋ยวเขาอ้วนน่ะ ช่วงนี้ลดคาร์บอ่ะ
แค่นี้พอเนาะ
แค่นี้พอแล้ว ร้อนนะ
เดี๋ยวเขาซับเหงื่อให้
เหงื่อออกหรืออะไรมีอ๋อมีผ้ามาดีจังเลย
จมูกด้วยจมูกด้วย
<laughs> รองพื้นหลุดหรือเปล่าอ่ะ
ไม่นะ
ขอดูกระจกหน่อยสิ <laughs> ดูดีไหมอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ไงที่เขาวิ่งมาไง
อ๋อ ดูดีสิดูดีอยู่แล้ว
เขาดีไซน์
ดีไซน์มา
ใช่คนดังก็งี้แหละมันต้องดูดีทุกท่วงท่า <laughs> ขอบคุณนะที่เข้าใจเขา
อืม
ไปวิ่งกัน ไป
วิ่ง ไป
แม่ ไอ้โจ้ไปไหนของมัน
แม่ก็ไม่รู้
โจ้เป็นไร
ไม่มีอะไรครับ
โจ กินข้าวไป
แม่กินเลย
โจ้ขายของ
ไม่เอาอ่ะ แม่ก็ขายเองสิ
โอเคงั้นขอโทษนะ
เฮ้ยพลอย
อืม จะขอซื้อปลาตัวหนึ่งอ่ะ
ได้ครับ
อืมพี่จำชื่อพันธุ์มันไม่ได้อ่ะแต่พี่จำได้ว่าตอนเด็กๆพี่เคยเลี้ยงที่มันจูบกันอ่ะ
อ๋อ
นี่ไง ตัวเนี้ยนี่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 
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าปลาหมอตานะครับมันชอบจูบกันด้วยนะครับ และที่สำคัญมันยังชอบ
เอ้ย เอาอันเนี้ยพี่เอาอันเนี้ย เอาตัวหนึ่งตัวเมียนะ
ทำไมไม่เอาไปสองตัวครับ
ไม่เอาอ่ะ มันมีคู่อยู่แล้ว โจ้ โจ้
เอาตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ
มันเลี้ยงยากไหมเนี่ยพันธุ์เนี้ย
ก็ไม่นะครับ
พี่กลัวมากเลยอะ ตอนเด็กเคยเลี้ยงตัวหนึ่งแล้วมันตายสงสารสงสาร แต่ไม่แน่เนาะตัวนั้นตายตัวนี้อาจจะ work ก็ได้ใครจะไปรู้ เก็บไป หืม มือด้านเชียว เจ็บไหมเนี่ย ซ้อมหนักอะดิช่วงเนี้ย อย่าเพิ่งท้อนะรู้เปล่า แรกๆก็อย่างนี้แหละ หืม เสาร์สิ้นเดือนนี้แล้วนี่ ไว้พี่จะรอดูนะพี่สัญญา
พี่พลอยครับ ถ้าพี่พลอยรู้ว่า สิ่งที่พี่พลอยทำอยู่ มันไม่ได้อะไรเลย พี่พลอยยังอยากทำต่อป่ะครับ
ไม่เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะไม่ได้อะไร ของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้นะ แล้วเจอกันนะ
สรุปแล้ว มันลาออกจริงๆใช่ไหมวะ
ก็คงงั้นนะวะ
มา เรามาเริ่มกันเถอะเอาเว้ย
ยืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม ฉันเหงา หัวใจเหลือเกิน และฉันคงทนต่อไปอีกไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจ มันทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความรัก อยู่เต็มหัวใจ
ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไหม ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะกีดกันฉันไหมเหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้ว
เอาละครับคุณผู้ชม ในวันนี้ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาร่วมกันพิสูจน์ กับตำนานห้องน้ำผีสิง ว่ากันว่า มีเสียงร้องโหยหวน ดังมาจากห้องน้ำแห่งนี้ โอ้ย พูดแล้วขนลุกอยู่เลยครับตามไปดูนี่ว่า วันนี้ เราจะดูครับว่า เสียงเหล่านั้นเป็นเสียงของอะไรกันแน่
ว่าได้หายใจถึง
เฮ้ยพวกมึงทำอะไรกันอะ แอบถ่ายคลิปของมึงอะแบบนี้ผิดกฎหมายนะเว้ย
กูเปล่านะเว้ย พวกกูมาตามเสียงผีไงที่เขาลือกันอะ ผีแม่งร้องวัดใจอะ
ฮะ เมื่อกี้ว่าไงนะ ผีร้องเพลงว่าใจเหรอ
เออดิ พวกมึงไม่ยินกันเหรอวะ
โคตรจี้อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
กูบอกมึงแล้วใช่ปะว่าอย่ามาร้องเพลงที่นี่อีกอะเดี๋ยวมึงก็โดนถ่ายคลิปอีกหรอก วันหลังที่มึงจะร้องอะมึงก็ร้องเพลงช้ามั้งดิวะ มึงร้องเพลงเร็วทุกวันอะโดนจับได้ขึ้นมากูไม่รู้ด้วยนะเว้ย
แล้ว รู้ได้ไงว่าผมมาร้องเพลงที่นี่ทุกวันนะครับ
ช่างเหอะ อีกเรื่อง กูขอโทษนะ คลิปมึงอะกูลบหมดละ
ครับ
เฮ้ย ยังไงมึงก็ยังอยู่วงเอาหล่อนะเว้ย และอีกอย่าง พรุ่งนี้ถึงวันแสดงแล้วนะเว้ย ทุกคนอ่ะเขารอมึงนะเว้ย ผมว่ามันมาแน่
เออ กูจะคอยดู
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน